สวัสดีนะทุกคนเรากลับมาใน BUBBLEGUM Simulator Infinity ซึ่งเอ่อซีซั่นเอ่อเนี่ยเราใกล้ทำ challenge เสร็จแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะได้ซีซั่น A ก็เดี๋ยวเรารีบๆเป่า Bubble แล้วก็เดี๋ยวทำให้ challenge นี้เสร็จแล้วก็แล้วก็โชคร้ายนะทุกคนเราไม่ได้ new void ก็โชคร้ายแต่ว่าอ่านก็เอาไว้วันหลังก็แล้วกัน แต่ว่าสำหรับตอนนี้เราจะปลดล็อก tier อันแรกของ Infinity Track นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะปลดล็อกนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรบ้าง เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งก็ดีนะทุกคน โอเค เอาเลยซีซั่นเออไข่ซีซั่นเออประมาณ เก้า อันนะ แล้วก็ Reroll Orb ก็คือจะเพิ่ม pass luck เราในการได้ไอเทมดี อันนี้ต่อไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนเราได้ซีซั่นหนึ่ง X มาเยอะ ก็เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า mystery box ได้อะไรบ้างก็ได้เงินนะทุกคนแต่ว่า อันนี้เราก็ได้ Hexarium มาอีกตัวหนึ่งแต่ว่า เราต้องการ team up enchant ที่ดีอะทุกคนก็ อ๋อ แล้วก็จิมเรา แล้วก็ทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วนะ เออท่านผู้ชมทั้งหลายหลังจากคลิปที่แล้วนะทุกคน เรานั้นก็ได้ถึง สิบ ล้านเพชรแล้ว ซึ่งเป็นตันของเพชรนะทุกคนก็ตอนนั้นก็ได้ตันเพชรแล้วก็ดี คราวนี้มาเปิดกันเถอะ ได้อะไรได้ได้อะไรได้อะไรได้อะไรขอร้องขอให้ได้คือของดีโลมันดีเงียบๆเราเอานี้ไปทำเป็นชานี้บ้างไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ก็ทุกคนก็เราก็โชคร้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ก็เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราไปแข่งขันนะทุกคนเมื่อกี้เราไปแข่งขันใน BUBBLEGUM Simulator Infinity ก็เดี๋ยวเราลงไป ตอนนั้นเราใช้ตัวไปหกอันเราไม่ได้อะไรเลยจาก spin wheel นอกจากเงินนะทุกคนก็โชคร้ายอยู่โชคร้ายอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปที่ตรงนี้นะทุกคนก็ตรงนี้จะเป็นที่แข่งก็รางวัลของการแข่งก็เมตรอยู่เหมือนกันนะทุกคนถ้าเกิดทุกคนต้องการเพชรไปด้วยแล้วก็ เออไปที่เกาะเซนก็เข้าแข่งขันได้ เพราะว่าก็ได้เพชรเยอะอยู่นะทุกคน แต่ก็มาเก็บเพชรธรรมดาดีกว่า โอเค ไหนๆก็แล้ว ถ้าก็เราอยากได้ New Void ตอนนั้นต้องอยู่ตรงนี้ gambling ไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่การันตีนะทุกคน ไม่การันตีและ Infinity Elixir แต่เราจะเก็บไว้สำหรับ Void Egg ที่คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โชค <coughs> Rainbow Shock เราอยาก ทุกคนเราอยากได้ Rainbow Shock อีกอันหนึ่งแต่ว่า
ไม่การันตีก็คือไม่แน่
ตอนนี้เออเราอยากได้ Rainbow Shock อีกอันหนึ่ง จะได้เพิ่มเงินสำหรับทีมเรา ตอนนี้เออคูณของเราประมาณสองหมื่นแปดพันนะทุกคนเราก็ได้ bubble เยอะอยู่ได้ bubble เยอะอยู่แล้วก็เร็วด้วย
บับเบิ้ลกัมไม่ใช่บับเบิ้ล
เดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้กันนะทุกคน
ลูกโป่ง
ได้แล้ว ไม่ค่อยได้อะไรดีเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ถึงสิบล้านเพชรก็คืออันตันก็แล้วเราไปที่โวยแล้วก็เป็น enchant สัตว์เลี้ยงกันเถอะ ก็อย่างที่หนึ่งเราต้องหาสัตว์เลี้ยงกับ enchant ที่กาก นั่นก็คือ team up สอง team up สองกากปะไม่รู้อะทุกคน แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ เราจะพยายามเอา Rainbow Shock อีกอันหนึ่งก็แล้วกัน ไม่น่าจะเหมือนกัน ถ้าเกิดเรา enchant หมา กระต่าย โอเค เราเสียไปสองร้อยเพชรนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราอันนี้เราไม่ตันละ เดี๋ยวเราไปที่เซนเกาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามี floating island อะไรหรือเปล่า โอเคแป๊บเดียวตันอีกแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันเลย นี่เราเลือก quest ยากเป็นเพราะว่าเราจะได้ อะไรเราจะไม่ได้แล้วแหละ speed มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คือคูณห้าเราไม่ต้องการนะทุกคน คูณห้าเราไม่ต้องการ เราโฟกัสไปที่ void egg เพราะว่าเราอยากได้ new void นะทุกคน เราจะได้ทำ index ให้เสร็จก็นี่หกสิบสองเต็มหกสิบสามก็เรายังไม่ได้สัตว์อย่างทุกตัวก็เหลือแค่ new egg เอ่อ new void นะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันชื่อยังไงพอเลยก็ยังไม่ได้ปลดล็อกสัตว์เลี้ยงเหมือนกันแล้วแต่มันจะ new void มั้ง N U L L อะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ โอเค อันนี้จะเป็นไข่อะไร อันนี้จะเป็นไข่คูณสิบเหรอทุกคนได้นะไข่คูณสิบอะไข่คูณสิบได้นะเราไม่ค่อยอยากเปลือง Lucky Evolve เราเท่าไหร่ตอนเนี้ย ใช้อันหนึงแล้วกัน ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนเราจะได้อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้อะไรนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อจะ gamble โชว์ของพวกเรา แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ Rainbow Shark หรือเปล่า เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังเปลือง Lucky Evolve แต่ก็ เราก็ที่จริงเราควรเก็บ Lucky Evolve สำหรับ New Void แต่มันไม่การันตีไงทุกคนมันไม่การันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ New Void กับ Lucky Evolve อะทุกคนคือ New Void คือ rare ของ rare ของ rare อะทุกคนแบบ New Void คือหนึ่งล้านอะหนึ่งในหนึ่งล้านคือ rare มากเลยนะทุกคน เราคิดว่าต้องสองวันกว่าเราจะได้ New Void อะว่าเราจะทำ Index เสร็จอะก็เป็น pain อยู่เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าในแปดนาทีนี้เราจะได้ตำนานหรือเปล่าคำตอบคือ ไม่แน่ เราจะได้ตำนานหนึ่งอันก็ได้นะทุกคนเราจะได้ตำนาน ก็เดี๋ยวเพื่อจะ gamble แล้วก็ดูกันแต่ว่าที่เราอยากได้มากกว่าคือ Rainbow Shark นะทุกคน อยากได้ Rainbow Shark มากกว่าเป็นเพราะว่าดีกว่า Hexarium แล้วก็ Hexarium แบบเราไม่รู้ทำไมเราจะใช้ Hexarium ในเมื่อ เดี๋ยวเราก็จะได้ Rainbow Shark ก็เดี๋ยวเพื่อจะ gamble แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าจะได้อะไรนะทุกคน Lunar Deity ดีปะถ้าอยากรู้ว่า Lunar Deity ดีกว่า Rainbow Shark ปะ เราสุ่มไปแล้ว เฮ้ย เราสุ่มไปแล้วเท่าไหร่สามหมื่นครั้งนะทุกคนอีกสองหมื่นครั้งเราก็จะได้ เออได้อะไรนะ ได้สัตว์เลี้ยง Milestone อันนี้ Lunar Deity กับอันนี้ คำตอบก็คือดีกว่านะทุกคน Hexarium ดีกว่า Lunar Deity ก็เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาแทน Lunar Deity อะทุกคน ก็คือ Rainbow Shark อีกอันหนึ่ง นั่นแหละคำตอบ Rainbow Shark อีกอันหนึ่งเอามาแทน โอเค เดี๋ยวพ่อจะ gamble อีกเจ็ดนาทีนะทุกคน เราอยากรู้ว่าเราจะได้ตำนานอันหนึ่งหรือเปล่าที่เราโฟกัสก็คือตำนานแล้วแบบ เราก็อยากได้ New Void แหละแต่แบบอีกเก้าชาติอะทุกคนอีกเก้าชาติเก้าปีอะกว่าจะได้ New Void อะ bro แล้วมันก็ชอบมีคนหนึ่งมาบังป้ายตลอดเวลาเลยนะ โอเค เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดได้ Mythic เอ่อ Shark ก็ ถ้าเกิดได้ Mythic Rainbow Shark ก็จะ insane อยู่เหมือนกันนะทุกคน ได้อะไร ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ เงินเรากำลังลงถังขยะในตอนนี้ ก็ไม่แน่นะทุกคน ตอนจบอาจจะคุ้มก็ได้ช่วง สี่ นาทีอ่ะ คือเวลาโชคของเรานะทุกคน ช่วง สี่ นาทีคือเวลาโชคของพวกเรา ก็จะได้ตำนานอันหนึ่งก็ได้นะทุกคน หรือว่าที่ไม่ดีสุดก็คือไม่ได้ตำนานสักอันเลย ก็ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ว่า จะได้ตำนาน yes อุ้ยอุ้ยอุ้ย Hexarium นะทุกคน รู้สึกเหมือนบวกมาหกนาทีแล้ว ไม่แน่ใจ ตอนแรกสี่นาทีป่ะ ไม่รู้ว่าตัวโชคเราเพิ่มนะทุกคน bro ได้ Hexarium มา the gold ตกใจนึกว่าเหลืออีกห้าวินะทุกคน แต่ว่า ได้ Hexarium คือ จี จี ได้ตำนานมาอันแบบ ต้องได้ตำนานอันหนึ่งขึ้นไปอ่ะเมียทุกคนคือแบบโชคร้ายสุดในโลกแล้วอะ เราต้องมีเงินพอที่จะเปิดขายได้แหละ ซึ่งเรามีเงินพอต้องสาม billion ขึ้นไปนะทุกคน โอเค Season Pass ก็เดี๋ยวเราจะพยายามอัปเกรด Infinity Pass ไปนะทุกคน แต่ว่าสัตว์เลี้ยงจาก Infinity Pass กาก เช่นเดียวกับ Season หนึ่ง เป็นเพราะว่า Rainbow Shark เราคิดว่า Rainbow Shark โอ พี กว่าสัตว์เลี้ยงจาก Season Pass นะทุกคนแบบทั้งไข่แล้วก็ Infinity Pass อะทั้งสองอันเลยอะ แบบ ก็รู้สึกแบบ เออ Rainbow Shark ดีกว่าตัวนี้ แล้วก็ดีกว่าไอ้ไข่ Gambling ดีกว่าไอ้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพวก Secret ก็ต้องดีอยู่แล้วนะทุกคน แต่ว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า Secret สำหรับพวกเรามันไม่มีตัวตน เพราะเราจะไม่มีวันได้นะทุกคนก็นั่นแหละ โอเคเหลืออีกสี่นาทีนะทุกคน เวลาโชคของเรา มาดูกันจะได้ตำนานอีกอันหนึ่งหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราได้ตำนานอีกอันหนึ่งเราจะดีใจมาก แต่ว่าไม่ค่อยอยากได้ Hexarium อะเราอยากได้ Rainbow Shark อะ Hexarium คือแบบ mid อะถ้าเกิดเราเอา Hexarium ไปทำเป็น shiny ได้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่แบบ ตอนนี้เราอยากได้ Rainbow Shark ถ้าเกิดทีมเต็มไปด้วย Rainbow Shark ก็จะดีนะทุกคน โอ้โอเคมา ได้อะไรหรือเปล่า Speed Evolve ช่วยอย่างหนึ่ง เออใช่ทุกคนเราซื้อ Speed Evolve หลังกล้อง Speed Evolve ช่วยอย่างหนึ่งก็คือทำให้เสียเงินเยอะขึ้น ก็สามารถสุ่มได้เร็วขึ้น แต่ก็เสียเงินเร็วขึ้นเหมือนกันนะทุกคน นั่นแหละเหลืออีกสามนาทีแล้ว ขอตำนานอีกอันหนึ่งได้หรือเปล่า ขอลองเกม ต้องการตำนานอีกอันหนึ่ง Lunar Deity มีเขียนซีซั่นหนึ่งแทนหลักตัวเลข Lunar Deity ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน หมายถึงก็ดีแหละ แต่แบบ Rainbow Shark ดีกว่า no difference ก็เดี๋ยวจะเอาเออตัว Enchant ห้ามาแทน Lunar Deity ก็แล้วกัน โอเค อีกสามนาทีนะทุกคน จะได้อะไรหรือเปล่า คูณสิบเลยนะเนี่ย คูณสิบเลย ได้อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอร้องเกมแล้วขอตำนานอีกอันหนึ่ง Bro give me ตอนนี้เกมยังใหม่อยู่ก็ไม่มีทางที่จะเอา title อันนี้นะทุกคน title อย่างหนึ่งที่วันนี้คือ ไม่ใช่ no life <laughs> เออ special title คือ Infinity นะทุกคนเข้า สามสิบ วัน เกมนี้ยังไม่ได้ สามสิบ วันเลย แล้วก็ Deja Vu ก็เอายากนะทุกคน เอา Secret อันเดิมที่เหมือนกัน Double Secret ปะโอ้โห what the heck เมื่อนึกได้ถึงตัวเลขในการได้ Secret คือไม่ได้ impossible อะทุกคนยกเว้นถ้าเกิดทุกคนโชคดีแต่แบบ อืม Manface ก็ไม่ได้เอายากขนาดนั้น Manface เออ เป็น Secret ที่ได้จาก Aura Egg นะทุกคน เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเกี่ยวกับ Aura Egg แต่ Aura Egg ก็เกิดเหมือนเกาะจิ๋วๆเนี่ยทุกคนแบบ Aura Egg ก็มีหนึ่งในห้าหมื่นที่จะเกิดเป็นเกาะแบบเนี้ย ก็แล้วก็มีอยู่หนึ่งในหนึ่งล้านในการได้ Manface God ซึ่งเป็น Secret นะทุกคน ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า New Void นั้นก็หนึ่งในหนึ่งล้านเหมือนกัน เท่ากับ Manfest God ก็ New Void Rare เท่ากับ Secret อะทุกคน ส่วน New Void แบบ Shiny คือหนึ่งในสี่สิบล้าน Rare เท่ากับ Overlord อะทุกคน Overlord เป็น Secret ที่ได้มาจาก Nightmare Egg ง่ายๆก็คือ New Void Rare แบบ Rare เท่า Secret เลยอะทุกคนคือ insane มากเลยอะว่า New Void เป็นตำนานเองนะทุกคน แต่ก็ Rare เท่า Secret เลยอะคือ insane ส่วนอันนี้อีกหนึ่งนาทีเราจะได้ตำนานอีกอันหนึ่งหรือเปล่า โรขอร้อง โอโอนะอ้าไม่ได้เลยเลยขอร้อง ขอ cutscene อีกอันนึงนะขอร้อง โอเคทุกคนตอนนี้กำลัง gambling เพื่อได้ของดี
ไม่
อยากเล่นเกมมาหรอ
ซึ่ง เราได้ตำนานมาอันหนึ่ง
เออไม่เป็นไรโอเค
โอเค เรารู้สึกว่าเรามี Evolve Lucky Potion เราก็ต้องหาเกาะอื่นด้วยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเรียบสุ่มอันนี้แล้วก็เดี๋ยวดูกันได้ตำนานหรือเปล่า น่าจะไม่ได้ตำนานนะทุกคน น่าจะไม่ได้อะแบบเดี๋ยวต้องไปเกาะอื่นก่อนต่อไปต่อเดี๋ยวสุ่มลองโชคเราว่าเราจะได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้อะแต่ก็ดีนะทุกคนที่เรามี Hexarium อยู่อีกสองอันแล้วอะเราจะต้อง enchant กับ team up ห้า เพราะเรามีเออเพชรเยอะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการเสียเพชรไปเหลือศูนย์ก็เยอะนะทุกคนแบบห้าสิบห้าสิบอะว่าจะได้ team up enchant ห้าหรือเปล่าเพราะ rare มาก แต่ถ้าเกิดโชคดีพอก็จะได้นะทุกคน มันคือ อาร์ เอ็น จี โอเคอันนี้เอาสุ่มไข่ครั้งสุดท้าย โอเค อันนี้ก่อนนี้คือ Void Egg ปะโอ้ anti cheat แต่ก็ดีนะที่ส่วนใหญ่ตอนกระโดดลงเกาะหรืออะไรมันจะกระเด็นออกไปจากเกาะ anti cheat บางครั้งก็ช่วยแต่บางครั้งก็น่ารำคาญ แบบตอนมันเด้งๆอะทุกคนแบบชนอะไรแล้วมันกระเด็นไปอะแบบเนี้ยอันนี้แบบเท่าไหร่คูณห้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนจะได้อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันยี่สิบเก้าวิเองอะถ้าเกิดได้ตำนานก็ดีนะทุกคนแต่แบบยังไม่ได้หรอกโอเค คนนี้เขามี Shiny Hexarium หาหนึ่งในสี่ล้าน Insane นะทุกคน แต่ว่าอย่างเดียวที่เราจะได้ Shiny Hexarium ก็คือกับ Gold Egg อะทุกคนเห็นปะข้างล่างหน้าจอ ต้องปิด debug เพื่อทุกคนจะเห็นแต่ทุกครั้งที่สุ่ม เจ็ดสิบห้า ครั้งจะมี Shiny นั่นแหละ ส่วนใหญ่เราได้ Shiny จากกันนั้นนั่นแหละหรือไม่ก็โชคดีนะทุกคน อันนี้เป็น Void Egg เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า แต่เราไม่แน่ใจเหมือนกัน Void Egg แบบ คูณเท่าไหร่ ถ้าเกิดคูณยี่สิบห้าเราจะใช้ Infinite Elixir ของเรา ไม่อะคูณห้าทุกคนไม่คุ้มอะคูณห้า ก็น่าจะเก็บ Infinite Elixir กับ Evolve Potion แหละเออเราจะเก็บ Evolve Potion นะทุกคนรู้สึกว่า gambling เยอะเกิน อันนี้คูณยี่ห้าเลยเหรอ ได้นะ เออแต่อีกใจหนึ่งไม่เอาดีกว่า เพราะเราก็ไม่ได้ต้องการ Dominus ไม่ได้ต้องการเออโดเออ Demonic Hydra อันนี้คูณสิบนะ ยังไงก็ตามไม่คุ้มอะ ไปถึงเราก็รู้อยู่เราจะไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือไข่ Lunar ซึ่ง ว่า trash ทำไมเรายังไม่ได้ delete อีกเนี่ย ก็ไหนๆก็แล้วเดี๋ยวพ่อไปดูร้านค้ากันแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน แต่ว่า แรกเดี๋ยวไปโรหนึ่งในร้อยล้านเหรอ มีใครสุ่มหนึ่งในร้อยล้าน What the heck เอ้ยอันนี้รถนี่ D G ก็ เดี๋ยว ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย แล้วก็เราคิดว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะถึง milestone เพื่อที่จะได้ปลดล็อก เออ Evil Shock นะทุกคน เราคิดว่านั่นคือชื่อหมายถึงมันก็ไม่ค่อยเป็นชื่อไม่ค่อยเป็น secret ละ ก็ Evil Shock ก็เดี๋ยวเราจะพยายามเอาสัตว์เลี้ยงกันนะทุกคน แต่ว่าอย่างแรกเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปวิ โอ้ เดี๋ยวเราจะพยายามตามหาไข่ rainbow นะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกัน แบบเราจะพยายามดูกัน มีอะไรบ้าง มีไข่โดมินัส เออ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ อย่างหนึ่งก่อนที่จะไป เรานั้นมี Lucky Evolve น่าจะ Effect Spin Wheel แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวพวกไป Spin Wheel แล้วก็ดูกันว่า Gambling จะได้ อาร์ เอ็น จี นะทุกคนแล้วแต่ อาร์ เอ็น จี ได้อะไร เฮ้ยอาจจะได้ก็ได้นะห้าเนาะ เรารู้ถึงโชคเอามาเอามา เบรอ ผ่านไปต่อหน้าต่อตามันต้องเร็วใกล้ๆ โอ้ย อีกสามครั้งขอร้อง โอ้ย อันสุดท้ายขอร้องขอร้อง please บรา ได้ทีละสองแสนเมตร bro เป่าฟองต่อแล้ว bro ฟองมันแบบแปลกๆอ่ะ มัน bro มันใหญ่กว่าตรงนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ตอนสุ่มไข่ก็ บ๊ายบาย